โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย meta ไหนเนี่ยไอสัตว์เลดฮูดปีกไก่เฮียขนลุกปูคักเอ้ยโอ้ย อุ้ยอินโดเวอร์เลดวะเนี่ย น้อง อุ้ยมังกรขย้ำ โอ้ตายเนี่ยกด skill อย่างนี้คุ้มศาสตร์เพื่อนเอ๋ย อย่าบอกนะโอ้รี skill กูอีกไอ้เฮีย แต่กูยังมี skill ป่าอยู่อะลบไม่ได้จริงกันเนี่ย คือถ้ามึงเล่นอย่างนี้แล้วมึงยังแพ้กูนะ ไปครับ next content Indo Everest ครับอยากเกิดก็เปิดมานะ กูชิงเปิดก่อนเลยเฮีย โอ้โหนีโออันจิ้งอีกแล้วอะนีโอหนีไปเนี่ยโอ้ยนีโอเด็ดแดงด้วย ครบครบจบหลักสูตรอินโดเลยเนี่ยน้องใช่ปะเนี่ย ตายละ คือถ้ามันเน็ตไม่แดงนี่มันไม่มีแรงเดินจริงไงผมว่า อี ดาบมันสั้นครับผมเข้าใจ คือเกมไม่ผิดหรอกผิดที่ผมดาบมันสั้นไป อ้าว report report จบละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้กูลงน้ำก่อน <laughs> กูลงน้ำก่อนละ ใครลงน้ำก่อนชนะเพื่อนเล่นน้ำเขียวกับรับหลักแฟนต้า ลงไปรอเราในน้ำนะ กูตามเร็วเฮีย กดดี skill โง่ของมึงอ่ะ กดออกมาให้หมดเลย คิดว่าหนูจะปล่อยเหรอครับพี่ ปล่อยก็เฮียแล้วฮะ เกาหลีเกาใจหน่อยนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย meta ไหนเนี่ยไอสัตว์เลดฮูดปีกไก่เฮียขนลุกปูคักเอ้ยนะ ขนลุกเลยค่ะ โอ้ย อุ้ยอินโดเอเวอเรสต์วะเนี่ย น้องอินโดเอเวอเรสต์อีกปะ อันนี้เข้าข่าย content ได้ไหม ตายแล้วขนลุกปูคักแล้วกู ประเทศนี้แม่งเป็นเหมือนกันหมดเลยเหรอวะไอ้เฮีย ฮะ ขนลุกปูคักเอ้ยนะ อ้าย Daddy say I proud to you baby ฮะ โอ้ยกดกันติดติดค้าง โอ้โหโรนัลโดไปไหนเนี่ยเฮียตาเข ตายแล้วเขินแย่อะไรเงี้ย อุ้ยมังกรขย้ำ โอ้ตายแล้วกด skill อย่างนี้คุ้มสัตว์เพื่อนเอ๋ยนะ หลังมึงไปแล้วอ่านเต่าไม่ได้แล้วเนี่ยฮะ อย่าบอกนะโอ้รี skill กูอีกไอ้เฮียน่ารักจริงเชียวต่างคนต่างไม่มี skill นะ แต่กูยังมี skill ป่าอยู่ลบไม่ได้จริงกันเนี่ย นะ โอ้ เซิร์ฟข่าวครับ พุทโธเซิร์ฟเขาเซิร์ฟเขาเรามาเล่นเซิร์ฟเขาเรามาเล่นนะ อย่าปัญหาเยอะนะกูให้เล่นแค่นี้ก็บุญแล้ว จี เอ็ม บอก โอ้ย ทุกตัวหนีได้ไรล่ะ โอ้โห ความสามารถพี่อินโดเขาเหลือล้นจริงว่ะ ในการ fine dining หาตัวหนีเนี่ย โอ้สุดยอดจริง เดทไทม์ตึงๆมะเนี่ย แป๊บนึงอย่าเพิ่งลำกูกูเปิดแชทก่อนไอสัตว์มามึงมาอยากเกิดก็เปิดมา อยากเกิดก็เปิดมาไอ้เหี้ย แหมมันอดใจไม่ไหวแล้วเปิดแชทจริง นะ คือถ้ามึงเล่นอย่างนี้แล้วมึงยังแพ้กูอีกแล้วก็นะ เกลียดชั่วโคตรอะกูล้อมึงอะ อ๋อคอมกากอะไรนะ แต่นะผมผมอ่านแป๊บนึง ทุกวันนี้แม่งยังเล่นร้านเกมอยู่เลยไอ้เหี้ย ไม่ได้บูลลี่ร้านเกมนะแต่แบบว่าประเทศเขาอะ ค่อนข้างจะอืมนะ ไหว รี skill หนูดีจ้าพี่จ๋าโอ้ยรี skill หนูใจจ้า หนูอยากโดนรี skill พี่ พี่ก็วิ่งไม่หยุดเลยเฮีย บินกระตักเป็นไก่เลย เดี๋ยวมันก็ต้องลงพื้นครับ แต่กูลงน้ำ <laughs> มันลงพื้นแต่กูลงน้ำอะไรวะเนี่ย อีกทีสิอะไรนะ ทะเลาะกับตัวเองเนี่ยมึง จะเอ๋ตัวเองอุ้ย ลำจีนเป็นด้วยเหรอเนี่ย คนลุกปูคักเอ้ย คนลุกปูคักเอ้ยไอสัตว์ไปอัพเอจีหน่อยนะไอ้เหี้ย ยืนรอเป็นชั่วโมงละรถเมล์ไม่มาสักทีเนี่ย มึงอ้วนนี่เองเฮ้ยเอ้ยรถมาช้าเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  คือถ้ามึงเล่นอย่างนี้แล้วมึงยังแพ้กูนะ โอ้ยโอ้ยเกือบพิมพ์อะไร จะอย่าอย่าไปเล่นไอ้นั่นเขานะครับ